สวัสดีทุกคน วันนี้ เจ็ดโมงเช้าของวันพฤหัสที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง ครับ เรามาถึงท่าอากาศยานอินชอนที่เกาหลีใต้ ยินดีต้อนรับสู่บล็อกเกาหลีนะครับ มีอะไรกันในทริป หก วันนี้เดี๋ยวพาไปดูนะ กลับมาอีกครั้ง ตอนนี้ก็คือ แปดโมงครับ เดี๋ยวต้องมารีวิวกันเข้าเมืองในช่วงเดือนตุลาเนาะ เราเริ่มจากสแกน คิว Code ที่ทำมาจากที่เมืองไทยใช่ไหมครับ ใช้เวลา สอง วินาทีเสร็จครับ แต่ว่ายืนรอต่อคิวตรงตม.นานหน่อยเพราะว่ามาพร้อมกับคนไทยจำนวนมาก ก็ใช้เวลาต่อคิวนานนิดนึง ก็ระหว่างทางก็จะเห็นแบบมีคนถูกเชิญเข้าไปในอีกห้องนึงเนาะ ไม่ได้เข้าผ่านเข้าไปในตม.เนาะ แต่ของเรากับคุณแม่ก็คือ เออ smooth ฉลุยผ่านออกมารวดเร็ว ตอนนี้แม่ไปเสริมสวยเนาะ เติมหน้าแปรงฟัน เดี๋ยวเราจะไปเรียกรถบัสเข้าเมืองกันครับ อันนี้คือสะดวก สะดวกใช้บัสมากกว่าใช้ใช้รถไฟ เพราะว่าจะได้หลับบนรถ แล้วก็ไม่ต้องลากกระเป๋าไกล โรงแรมที่จองครับ มันจะมี bus station อยู่หน้าโรงแรมอยู่แล้วเนาะ ก็จะง่ายหน่อย ก็จะเอากระเป๋าขึ้นรถ แล้วก็ไปถึงโรงแรมเลย แล้วก็นอนรอไปนะประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ แต่ขากลับอาจจะให้โรงแรมช่วยเรียกแท็กซี่ให้แหละ เพราะว่าต้องออกตอนเช้า แล้วก็มีคุณแม่ด้วยแหละ ซึ่งคุณแม่ก็จะขนสัมภาระมาเยอะ เราต้องช่วยเขาลากกระเป๋าเนาะ เราต้องหาวิธีการ save แรงตัวเองเหมือนกันครับ ตอนนี้ยังไม่ง่วงมากนะ เหมือนจะนอนไปน้อยมาก แต่ว่าเดี๋ยวสัก สิบเอ็ดโมงเที่ยงเดี๋ยวเดี๋ยวรู้กันว่าเป็นซอมบี้หรือเปล่านะครับ สนามบินก็คนไม่เยอะมากนะครับ เดี๋ยวเจอกัน ภารกิจตามหาที่ซื้อตั๋วรถบัสนะครับ ไปถามที่เคาน์เตอร์ Information มาเขาก็บอกว่า นี่ออกไปที่ exit หกนะ outside นะ มีที่ขายตั๋วบัสอยู่ อันนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นที่ซื้อตั๋วบัสเนาะ ซึ่งจะอยู่ข้างนอกนะครับ Hello ฮงแด
홍대 sixteen thousand won.
เออ two two tickets
thirty-two thousand. Next time nine forty-five. Nine.
โอเคเก้าโมงสี่สิบห้าอีกประมาณชั่วโมงหนึ่ง
습니다. Station five B four, nine forty-five.
โอเค
Bus number.
โอเค thank you
안녕하세요.
ได้มาแล้วนะครับ ครับเป็นตั๋ว bus ticket เนาะ ตอนนี้คือแปดโมงห้าสิบรอบต่อไปคือเก้าโมงสี่สิบห้าก็เหมือนกับชั่วโมงหนึ่งมาคันหนึ่งนะครับ เราก็มีเวลาเราไม่ได้รีบแต่เพราะเรายังเช็คอินโรงแรมไม่ได้เลย ไปที่รอที่ station ห้า บี dash สี่ นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปหาอะไรกินก่อนดีกว่า ไปรับแม่ออกมาก่อนนะ ราคาตั๋วเหรอ ราคาตั๋วก็คือคนละหนึ่งหมื่นหกพันวอนนะครับ ยัง convert เป็นเงินไทยบาทไม่คล่องอ่ะเพิ่งมาถึงนะ เดี๋ยวลองแปลงเป็นค่าเงินกันดูนะกองสัมภาระเนาะ เมื่อกี้ออกไปข้างนอกมาก็คืออากาศดีมาก คนนี้ครับ แต่งหน้าเพิ่มไหมยังครับ
และทาปากทาแป้ง
แปรงฟันหรือยังครับ
แปรงแล้ว
อาบน้ำเลยเหรอครับ
ไม่ค่ะล้างหน้าแปรงฟันทาแป้ง
ไม่ใช่เนาะ ก็คือเราไปจองตั๋วรถบัสแล้ว แล้วก็ตกรอบตกรอบเก้าโมงสี่สิบห้ามา อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งเราก็พาแม่ไปเดินดูว่ามีอะไรกินหรือเปล่า
ไม่หิวนี่
ไปเดินไปประตูห้ากันครับเป็นป้ายที่บอกทางขึ้นรถบัสนะครับ เราก็จะไปขึ้นที่ประตูห้ากันครับ
แค่คุณไปเอาคอเต่าออกแล้วเนี่ย
봄이면 네가 찾아올까? 햇살에 눈이 녹듯이 그렇게 따뜻한 봄날이 다시 또 돌고 돌아 나에게도 꼭 찾아올 거야. 첫눈에 너를 알아볼까? 어느 새 들어왔는지도 모르게 얼었던 내 맘에 꽃이 피어.
มาถึงแล้วตอนนี้เราอยู่ที่ Holiday Inn Express นะครับฮงแดนะ ตอนนี้คือเวลา สิบเอ็ด โมง เราก็ ยังไม่ได้ห้องเนาะ เวลาเช็คอินจริงๆคือบ่ายสามครับ ที่ front เขาบอกว่าให้ลองกลับมาอีกทีหลังเที่ยง เพราะว่าจะเป็นช่วงที่เขาเช็คเอาท์กันเยอะๆ อาจจะได้ห้อง เดี๋ยวเราจะฝากกระเป๋าไว้ที่ที่ล็อบบี้ก่อนเนาะ แล้วก็จะไปหาอะไรกินมื้อแรกของเกาหลี เดี๋ยวไปดูกันนะว่าจะกินอะไรเป็นมื้อแรกนะครับ และนี่ก็คืออาหารมื้อแรกของเรานะครับ หลังจากที่ตระเวนเดินดูร้านปิ้งย่างในฮงแดตอน สิบเอ็ด โมงซึ่งไม่เปิดเลย ก็เลยมาจบที่ Shake Shack เนาะ เป็นเบอร์เกอร์เนื้อบดนะครับ สำหรับประทังความหิวในช่วงสายๆไปก่อน ทุกคนเราได้ห้องแล้ว แล้วก็พาคุณแม่ไปพักผ่อน อาบน้ำอาบท่าเนาะ พักผ่อนในห้องเนาะ เตรียมตัวออกมากินอาหารเย็นครับ แล้วก็มีเวลานิดหน่อย เดี๋ยวเราจะไปเดินหามุมถ่ายรูปเนาะ เป็น self portrait ครับ นี่ให้ดู ฟรึบ ให้ดูว่ามาพร้อมกับ ผู้ช่วยคู่ใจนะครับ ขาตั้งกล้อง เดี๋ยวเราก็จะไปหามุม ถ่ายรูปกันในฮงแดก่อนสำหรับวันนี้เนาะ วันแรก แสงกำลังดีเลย ตอนนี้ประมาณบ่ายสามนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะว่า จะได้รูปถ่ายยังไงบ้างนะ เห็นต้นไม้ข้างหลังเนาะ มันเริ่มเริ่มจะเปลี่ยนสีแล้วครับ เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะไปถึงตรงที่เป็นฮงแดเนาะ ที่เป็นโซนที่เป็นร้านแบบปิ้งย่างใช่ปะ อากาศที่นี่ก็สิบ สิบกว่าองศานะ แต่ว่ามันจะไม่หนาวเลย ไม่เหมือนสิบองศาที่บ้านเราเนาะ แล้วก็แสงแดดก็คือจะ สวยชาร์ป ที่สำคัญคือคนที่เดินรอบๆในเกาหลีใน Seoul หรือในฮงแดเนี่ย เขาจะคุมโทนมาแล้วด้วยเสื้อผ้าหรือว่าหน้าผมอย่างเงี้ย ก็เป็นบรรยากาศที่ดี พอจะเห็นชาวต่างชาติเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ว่าคนไทยอ่ะยังไม่เจอเนาะ เจอที่สนามบินเยอะ แต่ยังไม่เจอโซนนี้ เดี๋ยวคงมากันเย็นๆ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศ อ่านี่ เห็นไหมเอ่ย ก็จะย้อนๆหน่อยนะ แต่แสงก็จะอุ่นๆนะครับ แล้วก็ต้นไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว
새로운 사람 흥미가 생기고 뻔하디 뻔한 말들을 주고받아 서로 눈치채고 있는 타이밍에 용기 내 하는 취중 고백.
끼워 맞추듯 취미 공유하고 야라 부르던 너가 자기가 돼도 너무나 익숙한 장면 같아 반복되는 데자부.
너도 느끼잖아 이거 좀 웃기잖아. 소설 속의 발단 전개 위기 절정 결말처럼 언제나 같은 프로세스. 딱 그 정도 뜨거웠다 식는 연애의 온도. 항상 그래왔기에 함부로 치지도 못하는 설레발.
근데 이상해 좀 잘못된 듯해. 다 설레고 조급해.
평소처럼 또 머물다 가는 순간의 감정일까 아님 혹시 이번엔 다를까. Baby I gotta go. 나 반복에 반복이더라도 다시 제자리로 온대도 I don't give up. 날 들었다 놨다 하는 너 보통이 아닌걸.
Oh boy 너의 행동 말투나 표정 이상형과 달라도 자꾸 끌리는데 어쩌겠어. 날 들었다 놨다 하는 너 보통이 아닌걸. I can feel it.
โอ้
Yo, I'm confused, girl.
Hey.